อะไรครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เป็นคลิปเปิดกล้อง เขินว่า อ่ะวันนี้เราจะมาเปิดไข่ ซามูไรนะครับเป็นวอลซามูไรนะครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยแล้วผมเปิดไปสิบใบนะครับได้ rare มาหนึ่งชิ้นแล้วก็ unique นะครับเดี๋ยวผมขอเก็บของเก่าก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาเปิด ห้าสิบใบนะครับก็ ซื้อกับ แซด เอ็ม วี สิบแปด นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่พี่คนนี้เลยพี่อาร์ตนะครับน่ารักมากนะครับ วันนี้ ใครที่สนใจนะครับรับกด ดี อี กลางอะไรอย่างนี้นะครับมาหาพี่แกได้นะครับ แกน่ารักมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ อ่าห้าสิบใบเดี๋ยวผมขอเก็บ พวกแค่นี้ก่อนนะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่เดือนเก้านะครับก็มีการอัป patch ใหม่เข้ามานะครับ สำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นนะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟแท้นะครับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็โหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ไป let's go ครับ โช อันนี้ผมเปิด ประเดิมไปก่อนแล้วนะครับประเดิมไปก่อนแล้วเอ่อสิบใบได้ rare มาหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ unique เดี๋ยวไม่แน่เราอาจจะไปขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในไข่กันก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับของในไข่ ครับ นี่นะครับเอาจริงผมก็ไม่เคยเล่นนะเกิดไม่ทันนะครับ ในยุคนั้นนะครับยุคนั้นป่ะ เซิร์ฟแท้น่าจะมีอยู่ไม่ไม่ไม่กี่เซิร์ฟนะที่เล่น ที่เล่นวอลซามูไรป่ะ เออผมไม่ทันว่ะทันยุคแรกๆเลยเออยุคเด็กก่อบอกอะไรเงี้ยนะ อ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับดูแต่แรกใส่ผมนี่คีสิบแล้วนะนะครับแล้วก็มีใบหน้านะครับกัน E ด้วยนะ โอ้โห status แบบ เฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้เวอร์มากนะเอาจริง ตัดไม่ได้เวอร์มากครับแต่มือมี hit ด้วยนะ hit def นะครับใครที่แบบเป็นสายถึก โอ้โหได้คีสิบเลยว่ะ ผมว่าตัดมันใช้ได้เลยนะครับ ส่วนหลังมี hit ใส่ hit def มาแบบแซมแซมเข้ามาแซมแซมภาษาไหนวะ อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่สามส่วน คีบวก สิบสองจุดห้า นะครับแล้วก็คี damage บวกสิบนะครับแล้วก็ใส่หกส่วนเนี่ยได้ all def หนึ่งร้อย all attack นะครับ all attack หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะไป ไอแฟนมันใส่ชุดทองอยู่แล้วไง แล้วไปก่อนแพ็กยา อุ้ย มาแล้วครับมาง่ายจังอะ rate ดีนะเนี่ย โอ้แล้วมันเข้าไงอย่างเท่ เอื้อตื่นเต้นว่ะ อย่างเท่ขอ ขออีกสักชิ้นได้ปะกางเกงเดี๋ยวเอาไปขึ้นได้เนี่ยเพราะว่าก่อนอันนี้เรามี unique อยู่แล้วเนี่ย ใบ จี อี มาก่อน อุ้ยสวยครับคือถ้าได้ unique แบบ เฮ้ยผมว่า rate ดีนะ อ่ะเดี๋ยวลองสิบใบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิบใบมันจะได้ unique ประมาณเท่าไหร่แพ็กยามามาเอาเรื่องอยู่ อุ้ยเขาแต่ว่าเรามีแล้วไง เรามีของ rare อยู่แล้วนะครับ นี่แค่สิบใบนะเพื่อนๆหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบใบได้ unique มาสี่แล้วก็ rare มาหนึ่งนะครับอ่ะถือว่าเป็น rate ที่ค่อนข้างโอเคนะครับสิบใบ ใบละสี่สิบสี่บาทนะครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยใบละสี่สิบสี่บาทนะครับกางเกงกางเกงออกเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราเอาไปขึ้นกัน มาหน่อยคลิปนี้อาจจะ อาจจะไม่ครบว่ะอุ้ยแต่ผมมาไม่แน่อาจจะครบหรือเปล่า ผมมีผมไรเดอร์อยู่เดี๋ยวเราไปขึ้นกันได้นะครับถ้ามันไม่ได้แรนะ เขา เป็นชิ้นอื่นได้ไหม ยี่สิบใบผ่านไปครับอุ้ยสวยครับมือลงมือแล สวยฮะใส่เลย ใส่ให้มันรู้ว่าเรากำลังจะทำไงนี่ไงมาแล้วสามแล้วเพื่อนๆ โอ้ยอย่างเท่ว่ะตื่นเต้นตื่นเต้นไม่หยุด ไปครับ อุ้ยโอ้โหไม่นึกว่าหน้าแล มันเป็นหน้าเรซะงั้น หน้า unique มาฮะ โอ้ยแต่ใกล้ unique ก็ใกล้จะได้ครบ easy ขออนุญาต easy เลยมาครับใกล้แล้วครับไม่ทำไมมันง่ายจังวะอย่าบอกห้าสิบใบนี่คือได้วอลเซตวอลครบเลยปะชุดวอลซามูไรครบเลยปะ เดี๋ยวเวอร์แฟนมันไม่ขนาดนั้นขอเป็นพวกแบบ แม่งหลังไม่ไม่ออกเลยวะ หลังแหวนอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ unique มาก่อนก็ได้เดี๋ยวเราไปขึ้นทีหลังได้นะครับ สวยแหวนมาสองนะครับแหวนมาสอง มา ไป เชิบ โอ้สามสิบใบ อุ้ยผมมาแล้วครับสามสิบใบ แลมาสามนะครับสามสิบใบแลมาสามแล้วเนี่ย อีกสักสองสามชิ้นนะผมว่าแจ่มเลย เท้ามาครับเอา unique นะ อุ้ยหลังมาหน่อยดีวะ อุ้ยหลังมาแล้ว ที่จะตื่นเต้นทำไมเนี่ยหลัง unique หลัง unique มาครับเพื่อนๆ อุ้ยเสื้อ unique อุ้ยตอนนี้เราได้ชิ้นส่วน unique ครบแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าได้ rare อีกสักชิ้นหนึ่งเราจะแบบ easy ไงมันจะบายมันจะบายมัน มันจะสบายนะครับ ส่วนที่เหลือมันจะไปขึ้นแบบง่ายเลย ได้มาสี่แล้วน้องขออีกสักชิ้นเถอะ หลังไป หลังมา โอ้โหเป็นเขา ขอ rare อีกสักชิ้นหนึ่งได้ปะ จีหกใบสุดท้ายครับเพื่อนๆ เออ เอาแล้วไง เอาแล้วไง แล้วผมมาฮะ อุ้ยแฟนมันจะครบแล้วดิแฟนมันเอาอีกดิ เอออีกสักชิ้นไหมล่ะอีกสักชิ้นไหมล่ะมันจะได้ง่ายขึ้นไงอะไรอะไรมันจะได้ หลัก ตรงนี้สักชิ้นสองใบ มาหน่อยลูก ไม่แหวน โอ้ย จี อี โอ้ยไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ <coughs> มาเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ โอ้ยเชี่ยดูดิ เฮ้ยอย่างเท่ แม่งมันเท่จัดอ่ะ โอ้เราเข้า เข้าจักเลยอ่ะ แม่มันใส่ปีกทองรอแล้วไง อย่างเท่ อย่างเอา อุ้มกลับไปอยู่กัน ไข่ แซด เอ็ม วี สิบแปด นะครับไข่ แซด เอ็ม วี สิบแปด แม่งฟังฟังดูแล้วแปลกๆนิดนึง ซื้อไข่กับพี่ แซด เอ็ม วี สิบแปด นะครับพี่อาร์ตนะครับก็ลองมาดูได้นะครับพี่แกน่ารักจริงๆนะครับไป เฮ้ยเดี๋ยวผมขอนับก่อนได้ป่าวว่าห้าสิบใบเราได้ unique มากี่ชิ้นเออ ห้าสิบใบเมื่อกี้นะครับ อ่าเราได้ rare มาสี่ ห้าสิบใบเมื่อกี้เราได้ rare มาสี่นะครับได้ unique มาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด ได้ unique มาสิบเจ็ดชิ้นเลยนะเพื่อนๆเยี่ยเวอร์จัด มันจะบ้าว่ะ ใบ จี อี อีกยี่สิบห้าใบนะครับแล้วก็แพ็กชาอีกเก้าสิบนะครับ คูณ อี เอ็กซ์ พี นี่ได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับลงเกม หนึ่งชั่วโมงเนี่ยยี่สิบแปดอันนะครับแล้วก็สามชั่วโมงยี่สิบเอ็ดอันนะครับ จุดนะครับ อุ้ยเสื้อเดี๋ยวเราไปขึ้นได้เนี่ยผมมีชิ้นส่วนอยู่ ขาดกางเกงด้วยดิขาดกางเกงด้วยเหี้ยกางเกงเยอะจัดคลิกเดียวปะล่ะ คลิกเดียว easy ไป มันไม่ง่ายว่ะ ไปคลิกสองก็ได้ มา เจ็บ ถึงกางเกงตัวสุดท้ายแล้วครับคู่สุดท้าย หรือเปล่ามีปะ กางเกงคู่สุดท้ายวะลูก เอาหน่อยด็อกเตอร์ เอ้ย สวยครับขออนุญาต cap ขออนุญาต cap แต่มัน cap แต่มันใกล้แล้วไงแต่มันใกล้ความฟงความฝันเลย แต่มันจะไปก่อนแล้วเด้อ โอ้ยจะครบแล้วฮะขาดแค่สามส่วนครับเพื่อนๆ อ่าหลังเนี่ยเดี๋ยวเราเอาหลังใส่ไปเลย แหวนเท้า มาหน่อยครับ ขอคลิกเดียวไปด็อกเตอร์ วี สิบสี่ เรามันหมานอยู่แล้ว มีโอกาส อีกสักคลิก มันมีโอกาส ไป โอกาสแม่งหลุดลอย หลัง หลัง let's go หายไปเป็นผุยผง แหวนขอคลิกนึงมันหมานเลยได้ป่ะ โอ้ยแม่งเลย หมดกัน ไม่มีคู่แล้วตอนเนี้ย อุ้ยมีแหวนอีกอันนึงครับ แล้วไงมีแหวนอีกคู่นึง มันจะมาหรือเปล่าล่ะ ไป เอ้า โอ้แม่งสามคลิกยังไม่มา สภาพ หมดแล้วครับ มีหลังมีมือเรามีแล้ว ขาดแค่เท้าเพื่อนๆ โอ้โหห้าสิบใบนะครับ ห้าสิบใบได้เกือบครบนะครับ เชี่ยเอาแล้วไง คือใส่สามส่วนนี่แบบคีเบิ่มๆเลยอ่ะดูดิ ขอลอง ถอดฟังแคท แคทก็แคทแต่งตัว ดูดิ นี่ขนาดยังใส่ไม่ครบนะเนี่ย <laughs> crit damage แบบเยอะมากครับ แล้วก็ crit rate เนี่ย critical เนี่ยขึ้นมาแบบ ใส่ไม่ครบนะเนี่ย แค่หกชิ้นนะครับ อะไรครับเพื่อนๆก็ วันนี้เนี่ยเพิ่งอัพ patch ใหม่นะครับ ก็ใครอยากจะลองไปเปิดก็ลองไปเปิดดูกันได้นะครับ ก็ rate ค่อนข้างดีนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไอ้เหี้ยเกือบครบ นี่จะเผลอๆร้อยใบนี่ ปิดจบเลยนะครับ จบไปได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไม่แน่คลิปหน้าจะได้มารีวิวกันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย